สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา นำทีมโดย บอสโจนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็สิไปทำการแสดงอยู่ สิงห์บุรีนะครับภาคกลางเลยล่ะพี่น้องเอ๋ยแบบนี้ ภาคกลางแท้ๆเลย ไปแสดงที่วัดหนองชะโดนะครับตำบลบ้านจ่าอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี โอ้บอดคือผ้าลูก บุกบางระจันแท้น้อบาดนี่เป็นไดน้อ ไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ละแวก จังหวัดอำเภอใกล้ๆ ไปซอยเชียร์ซอย <coughs> สนับสนุนเนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็คุณแม่นะฮะคุณแม่จากทางสวีเดนแล้วจ้างนะครับ จ้างมาล้อมผ้าอยู่วัดนี่แหละพี่น้องส่วนหนึ่งก็ จะเอาเงินเข้าวัดนะฮะ ขาดทุนบ่ว่าแล้วว่าบ่เป็นหยัง ขาดทุนเราก็จ่ายผู้เดียว ส่วนที่เก็บบัตรได้เราก็สิเอาเข้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ใจประเสริฐ ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อยายเด้อ เรามาจากสวีเดนผู้ใดเราว่าติดตามอีหลามาแต่มือมาออดิชั่นมือแรกว่าซั่น จ้างนี่ก็ย้อนฮักอุ๋งอิ๋งว่าซั่น ฮักอุ๋งอิ๋ง หลายก็เลยจ้างเลยว่าซั่น แล้วจ้างถ้าโดนแล้วได้พี่น้องถ้าอุ๋งอิ๋งเข้ามาวงการสิบ่ว่างได้เดือนนึงนี่บ่แล้วจ้างเลยเฮ็ดสัญญาเลย ไล่ได้ยาย บ่ธรรมดาแล้ว ความฮักแพงเนาะ อีหล่าคนมีบุญตัว คนมีบุญคนมีวาสนา ทำบุญมาหลาย แต่ปางก่อนนี่ล่ะชาตินี้ก็เลย บ่ได้ทุกข์ได้ยากเนาะดีแล้ว เอาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายเราก็ท่อง คาถาอุ๋งอิ๋งตัว เดี๋ยวถ่ายคลิปจังไปเบิ่ง ถ่ายคลิปไปเบิ่งแล้วท่อง คาถาแล้วท่องจังไหนแน่ ไปเบิ่งนะฮะ ก็บ่ได้ไปเว้าหยังหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ก็ มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้อง แถวละแวกใกล้ๆนะฮะจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอ่างทองอีหยังแถวๆนั่นล่ะ จังหวัดใดแน่บ่นี่ภาคกลางแล้วพี่น้องมื้อนี้แต่เขาเจ้าบ่เคยเบิ่งหมอลำเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเบิ่งหมอลำเพิ่นเบิ่งทะลิเกเบิ่งลำวงย้อนยุคไปจังซี่แหม ครั้งแรกเลยหมอลำนี่ว่าซั่น จังว่าไปเชียร์ใส่กันเด้อมื้อแลงสิเป็นจั่งใดสิมีพี่น้องออกมาบ่ล่ะ หมอลำโอ้ยดูไม่เป็นไม่ไปหรอกว่าสิว่าอยู่ล่ะ บ่ไปดอกหมอลำ ถ้าลิเกจะไปอยู่สิว่าเด้ แล้วก็ลำวงย้อนยุคจะไปเด้าไปเต้นก็สิว่าได้เนาะแถวนั้นเนาะ ครับท้ายนี้ก็ขอให้อีหล่าเฮงๆปังๆดังๆเด้อ เราเป็นคนซื่อคนดีตัว คนมีบุญ คนมีพรสวรรค์ติดโตมานะฮะ ความจำดีเลิศได้อีหล่าน้อยเนี่ย สิดังยาวเลยพี่น้องดังตลอดไปยาวระดับมืออาชีพเปี้ยงๆพุ่นละ ดังยาวแสนยาวเลยแสนไกลเลย เป็นคนมีเสน่ห์คนมีมหานิยมมหาโชคมหาลาภ มหาละรวยรวยเงินรวยทอง ทองไหลมาเทมาเขาจะว่าบ่ขาดสายอีหล่าเนี่ย ให้ว่าอยู่ซื่อเราก็ได้เงิน มีคนมาหามีคนเอามาให้ คนฮักคุ้มหอม ทำบุญมาหลายอีหล่าน้อยเอามาแรงไปเชียร์ซอยกันพี่น้องเอาเบิ่งคลิปยายสวีเดนมาเนี่ย ท้ายนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนลำลำรวยๆอย่าเก็บอย่าจนอย่าไข่เด้อพี่น้องสวัสดีครับ
confirm นะครับ
ซอยเจ้าภาพเด้ออุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงซอยเจ้าภาพ
แมนโอ้มอิงเพียงเพียงเพียงนั่นแหละ แม่ต้องมาสอดแจ้งมานี่
สอดแจ้งค่ะวันนี้
เอาช่องอุ้งอิง
เอาคอยทีแม่คอยที
อิงอุ้งอิงอุ้งอิงมากันเยอะๆนะคะ
เพียงเพียง พี่น้องเอาละบาทนะ
เอาละเด้อบาทที่นี่